ประชากรรังนี้ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่น้ำผึ้งไม่ค่อยจะทำเลยดูแล้ว หรือว่าผมมาช้าไป ตัวอ่อน อร่อยมาก อืม อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มาดูรังนี้กันครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างด้านใน จะมีน้ำผึ้งให้เราได้ กินหรือเปล่า นะครับ ว้าว ดูหนักๆอยู่นะครับ น้ำผึ้งไม่รู้แต่ว่าเท่าที่เห็นตัวอ่อนเยอะมาก เนี่ย ประชากรรังนี้ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่น้ำผึ้งไม่ค่อยจะทำเลยดูแล้ว หรือว่าผมมาช้าไป โอ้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 ล่วงครับล่วงครับ ยังพอมีได้อยู่ น้ำผึ้ง โอ้ my gosh ลงมาทั้งก้อนเลย เนี่ย มาทั้งก้อนเลย ติดกัน my gosh เอาลำบากมากแบบนี้ เนี่ยพอได้อยู่ครับ ดังนี้ โอเคครับ นี่ครับเพิ่งจับเสร็จใหม่ๆนะครับ ดูว่า <laughs> รังลูกมากกว่า รังน้ำหวาน นะครับมากกว่าน้ำหวานแผ่นน้ำหวานดูว่าแผ่นน้ำหวานรังนี้นิดเดียว ดูรังลูกนะครับทำ ใหญ่มากรังอ่อนครับผม ใหญ่มากเลย ถ้าจะปล่อยไว้เดี๋ยวพอข้ามปีมันก็แก่แล้วก็เมื่อกี้อีกอย่างหนึ่งตอนที่เปิดรังดูนั้นก็คือ อ่า มีหนอนผีเสื้อก็เลยตัดมาหมดเลยครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็เดือนห้าครับผม เดี๋ยวเรามาเทสดูว่า จะเป็นยังไง นะครับผม กินคู่กัน น่าจะอร่อยดู ดูแผ่นที่ไม่ค่อย หวานหวานนักหน่อย เนี่ย รังอ่อน นะ อืมดูว่า อืม ใช้ได้เลย อืม รังอ่อน กับหัวน้ำ อืม อันนี้หัวน้ำ ล้วนๆ อืม อื้อหือ โคตรหวาน อร่อยมาก ท่านใดสนใจเรื่องผึ้งก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม ทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะ เดี๋ยวขออนุญาต กินก่อน ดูว่าตัวเน้นๆเนี่ย ตัวอ่อน อืม ตัวอ่อน อร่อยมาก อืม อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ อืม